สวัสดีครับกิตติอยู่อำเภอสวี ขาเข้ากรุงเทพ ก่อนจะถึงชุมพร 33 กิโล เขาบอกก่อนบรรยากาศร้านของพี่เยานะครับเขาบอกเจอแล้วครับโอ้โหนี่บ้านเสาแดงชุมพร เสาแดงก็คือเป็นชื่อร้านของเขาครับชื่อร้านเนี่ยฮะเป็นของฝากบ้านเสาแดงนะฮะเป็นร้าน คำว่าเสาแดงนะเพื่อนๆดูนะนี่คือเสานะฮะ เสาขนาดใหญ่ นี่เสาขนาดใหญ่เสาแดงก็ทาสีแดงแค่นั้นเองท่านผู้ชมนะฮะร้านครัวเยาวดีครับนี่ลักษณะของร้าน เดี๋ยวเราไปนั่งด้านในดีกว่าเจอเจ้าของร้านเลยครับชื่อร้านชื่อพี่อะไรนะ
ชื่อพี่เยาวดีค่ะ
พี่เยานะฮะเจ้าของร้าน บ้านเสาแดง บ้านเสาแดงคือร้านกาแฟไหมหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะ ร้านกาแฟ
ลงขายกาแฟก่อน
จ้ะ ร้านกาแฟบ้านเสาแดงแต่ว่าครัวเยาวดีนี่เป็นข้าวแกงอาหารตามสั่ง
แล้วช่วงหลังนี้เรามา อ๋อแต่ติดกันเลยเมื่อกี้ที่ผมเดินไปนะใช่ไหม
ร้านเดียวกันร้านเดียวกัน
ปรับปรุงเป็นขายข้าวแกงด้วย
ขายข้าวแกงแต่บรรยากาศโอ้โหน่านั่งเลยครับเพื่อนๆ
เออ
ผมแนะนำเลยคนไหนที่ไอ้ที่ขาข้ามกรุงเทพนะตรงนี้อยู่อำเภอ
ขาขึ้น
อำเภอสวี
อำเภอสวีตำบลตอนค่ะ
สวี กิโลเมตรที่เท่าไหร่ตรงนี้
25ค่ะ
25ก่อนจะถึงชุมพรเมื่อกี้ผมดูที่หลักกิโล33กิโล ชุมพร นี่หลักกิโลร้านเยาวดีข้าวแกงอาหารตามสั่งแล้วก็มีจัดเลี้ยงด้วย
ครับจัดเลี้ยง
จ้า
จัดเลี้ยงนอกสถานที่เหรอ
ในสถานที่ในร้าน
ผัดเลี้ยง
ในนี้เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อมีเบอร์โทรศัพท์ขวากได้นะเผื่อเพื่อนๆดูอยู่ขวากได้ขวากเบอร์ได้แล้วก็จะโทรมาสอบถาม
จ้า
มีเบอร์ไหมเบอร์อะไร
098 013
098 เอาอีกทีหนึ่ง
0980138894
นี่ฮะเบอร์ของพี่เยานะฮะพี่เยาวดีร้านข้าวแกงอาหารตามสั่งมีรับจัดเลี้ยงด้วยเหมาร้านก็ได้บรรยากาศโอ้โหสุดยอดเลยน่านั่งด้วยมีกาแฟด้วยนะกาแฟนี่เป็นกาแฟของอะไร
กาแฟ กาแฟสดค่ะทำเองคั่วเองตากเอง
คั่วเองทำเองกาแฟเองสวนเอง
ตากเองคั่วเอง
ดูขนาดนี้นี่ไม่ใช่
เองนี่ไม่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวดูผมดูแกงข้าวแกงหน่อยเอ็นี่คือพะโล้นะฮะโอเคยังเหลือเยอะเลยพะโล้เนี่ยแกงอะไรเนี่ย
พะโล้ นี่แกงส้มหน่อไม้ดอง
แกงส้มหน่อไม้ดองแล้วหม้อต่อไปมีอะไรบ้างแนะนำอะไรขึ้นชื่อบ้างในร้านเนี่ยพี่เยาแกงไตปลา แกงน้ำเคยมีไหม ใบเหลียง
แกงเคยใบเหลียงผัดไข่
นั่นเอกลักษณ์เลยคั่วกลิ้งอะไรพวกนี้มีหมดเลย
มี
ผม
อันนี้ต้มกะทิใบเหลียง
นี่ไอใบเหลียงท่านผู้ชมดูนะใบเหลียงเดี๋ยวผมจะเดินภายในร้านของพี่เยานิดหนึ่งนะดูนะฮะคุณจะนั่งมุมไหนก็ได้มุมนี้ก็ได้นะมุมนี้มีสองตัวมีติดแอร์ด้วย
เป็นกาแฟตรงนี้เป็น เดี๋ยวจะปรับปรุงใหม่เป็น
กาแฟ อ๋ออะไรไม่เป็นไรนะบรรยากาศนี่ก็อีกร้านอีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวดูเฉพาะข้างหลังเดี๋ยวไปดูข้างหลัง นี่ฮะบรรยากาศน่านั่งเลยเหมาร้านได้นะฮะเพื่อนๆนะครับ ดูก่อนดูก่อนโอ้โหนี่ฮะมีนั่งร่มรื่นเย็นสบายฮะเวลาขับรถมา สั่งกาแฟก็ได้นะ มาแล้วครับท่านผู้ชมชอบปลาเค็มกินปลาเค็มวันนี้กินปลาเค็มแล้วก็แกงปลาแหนงเปลี่ยนรสชาตินี่ น้ำพริกเขาเรียกน้ำพริก เขาแถมพร้อมกับผัก สไตล์คนใต้เลยแนะนำร้านเลยครับอยู่ในอำเภอชวีเมื่อกี้บอกตำแหน่งแล้วพี่ยอบอกตำแหน่งไปแล้วร้าน ครัวเยาวดีนะฮะหรือว่าบ้านเสาแดงนะเอกลักษณ์เดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้เวลาเพื่อนๆมาตามพิกัดก็ได้นะกดพิกัดไว้ วันนี้กินอาหารก่อนต้องลาไปก่อนนะรับรองว่ารสชาติอร่อยแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ช่องเมนูแนะนำบายกิติด้วยวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ